สวัสดีค่ะ มาพบกับสองสาวอสังหาขายที่สดผ่อนทั่วไทยค่ะ วันนี้เราจะพามาดูพื้นที่นะคะ ที่ให้ทุกคนมีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ ยื่นกู้ได้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ขาย อาชีพไหนๆก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของที่ดินได้พร้อมบ้านหลังสวยๆนะคะ เพียงแค่มีสลิปย้อนหลังให้เราแค่ หก เดือนเท่านั้น เป็นพื้นที่แปลงสวยค่ะ ถมให้แล้วนะคะ บรรยากาศธรรมชาติมากๆ มีเหลือไม่กี่แปลงเท่านั้นค่ะ เรามีให้ทั้งสดและผ่อนนะคะ ที่แปลงนี้จะตั้งอยู่ที่พื้นที่ตำบลหนองแขม อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีค่ะ ห่างจากวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ เจ็ด กิโลเท่านั้น หรือใครรู้จักแถวๆนั้นเลยนะ จะรู้จักกันใน วัดราชเจริญหรือวัด แปด อาร์ นะคะ ห่างจากวัด แปด อาร์ เพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเอง ถ้าเกิดใครรู้จักหรือว่าเป็นคนแถวนั้นเนี่ยสามารถไปชมพื้นที่แปลงจริงกันได้เลยนะคะ เราเปิดผ่อนให้แล้วค่ะ ตอนนี้เปิดผ่อนให้กับใครที่สนใจกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ เพียงแค่ ห้า แปลงเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะ พื้นที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ ผ่อนยาวๆกันไปเลย หกสิบ เดือนนะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลย ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะคะ สำหรับใครที่อยากจะผ่อนกับเรานะ มีเพียงแค่บัตรประชาชนเท่านั้นมาทำสัญญาเงินผ่อนกับเจ้าของได้เลยค่ะ